สวัสดีครับ ฟรีจากช่อง Fee First นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน ไอโฟน เวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่ง เครื่องก็จะเริ่มมีอาการหน่วงหน่วงค้างๆ ใช้งานไม่ลื่นเหมือนกับที่เราเคยใช้นะครับ สาเหตุหนึ่งก็มาจากหน่วยความจำแรมนะครับ ถูกใช้ไปจนเต็มหรือว่าเกือบเต็ม วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเคลียร์แรมใน ไอโฟน วิธีนี้ใช้ได้กับ ไอโฟน ทุกรุ่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องไปที่ App Store เพื่อทำการดาวน์โหลดแอป แอปตัวนี้จะมีชื่อว่า ซี พี ยู เอ็กซ์ ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิดแอป ซี พี ยู เอ็กซ์ ขึ้นมา วิธีการเคลียร์แรมให้เพื่อนๆแตะไปที่ข้อมูลหน่วยความจำหรือว่า Memory นะครับ เราก็จะเห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์แสดงการใช้งานแรมตรงนี้นะครับ แตะไปที่คำว่าเพิ่มประสิทธิภาพ บนหน้าจอตอนนี้จะขึ้นคำว่ากำลังเคลียร์แรม เคลียร์แรมเสร็จเรียบร้อย จะมีข้อความเพิ่มประสิทธิภาพหน่วยความจำของคุณแล้ว เราก็แตะไปที่คำว่าตกลง ตอนแรกนะครับ ตัวเลขการใช้งานแรมจะอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้จะลดลงเหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากที่เราได้เคลียร์แรมแล้วนะครับ มือถือของเราก็จะใช้งานได้ลื่นเหมือนที่เราใช้งานปกติเลยนะครับ นอกจากการเคลียร์แรมแล้วนะครับ ในแอป ซี พี ยู เอ็กซ์ เพื่อนๆสามารถที่จะดูข้อมูลต่างๆภายใน ไอโฟน ของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ หน่วยความจำขนาดหน้าจอ ข้อมูลกล้อง ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ภายใน ไอโฟน ของเราได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ